คำเตือน ช่วงนี้อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดระบาด อย่าลืมพกแอลกอฮอล์เจลและสวมใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านนะคะ
นี่คนขับรถนะคะ คุณแม่ค่ะ
ค่ะ ได้ไหมครับ
เดี๋ยวถึงแล้วเราจะถ่ายอีกทีนึงนะคะ ไปค่ะ
อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยนะ นี่ค่ะ ของฝากของเยี่ยมแบบนี้ วันนี้ได้มาเยอะหน่อยค่ะ อ่า นี่ ค่ะ นานๆมาเยี่ยมพี่สาวทีเอาของฝากมาเยี่ยม
แกะได้เปล่า
โอ้โห กินใหญ่เลย
เก่งมาก หาชอบ
กินใหญ่เลย อ่า กินใหญ่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวกินเลยจ้ะกินเลย
กินเลยจ้ะ
กินเลย จ้าเอาเดี๋ยวไปเอารถมาใส่ด้วยนะจ๊ะ
ได้ได้
จ้ะ
แมงม่วง
แบงค์ม่วง เอาบเอานี้เอาแบงค์แดงไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเที่ยวหน้า บอกอ่ะบอกบอกเสียพี่ชัย บอกทิชัย เที่ยวหน้าขอแบงค์ม่วง บอกมาเลย
ไม่ใช่เจ้าหน้าเขาแมงม่วงไหมคะ
ขอรถด้วย ขอรถใหม่
ก็ ก็รถใหม่หนึ่งคันค่ะรถรถนี้มันเก่าชำรุดแล้วแล้วค่ะ
อ่า
นี่
เนี่ยนะอ่าเออ คิดถึงใครบ้างที่โคกตูม ชัยคิดถึงไหม
คิดถึง
ที่ศักดิ์
คิดถึง
ที่เสม
คิดถึง
ปัญญา
คิดถึง
ลาตรี
คิดถึงคิดถึงมากกว่าคนอื่นเลย
อ้า <laughs> เขามาเยี่ยมบ่อยสุดแล้วเนี่ย
เพราะมาเยี่ยมบ่อยทำไมคนอื่นไม่มาเยี่ยมล่ะคะส่งแต่คุณราตรีมาอยู่เรื่อยเลย
เออ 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 คิดถึงคนอื่นมั้งเปล่าอ่ะแล้วคนในตลาดคิดถึงใครบ้าง คนในตลาดเพื่อนๆอ่ะ คิดถึงใครบ้าง เดี๋ยวจะได้ไปบอกเขา
เอาไปเขาดู
เออ คิดถึงใครในตลาดอ่ะ
จำได้มั้งไหมเนาะ
คิดถึงไอ้นกแก้ว
โอ้คิดถึงพี่นกแก้ว และคิดถึงใครอีก
คิดถึงไอ้นกเมียปัญญา
เอาคิดถึงนกเมียปัญญา หลานๆล่ะ
แล้วหลานก็คิดถึงทุกคนน่ะค่ะ ไม่ลืมแม้กระทั่งหญิงแอน
อ๋อ
เออ
อ๋อหญิงแอร์หญิงแอร์ <laughs> แล้วค่ะ
จำเก่งนะเนี่ย
พี่อารีวันก็ฝากความคิดถึงมาให้ คิดถึงเขาหรือเปล่า
คิดถึงค่ะ
อ่าจำได้ไหม
คิดถึง คิดถึงด้วย
ที่จำพี่อารีวันได้ไหม
จำไม่ค่อยได้ละก็จากกันหลายปีแล้ว
อ๋อ พี่วัน พี่วัน พี่วัน
ลูกป้าหวนน่ะ
อ่าจำได้จำได้จำได้
อ่าจำได้
เออเออจำได้เออสุดยอด <laughs> สุดยอดพูดเก่งนะเนี่ยเออ
รู้สึกไม่ค่อยคุย เมื่อไหร่พี่ๆจะมาเยี่ยมกันอีกคะเนี่ย
เออ หลายปีแล้วเนาะ
ท่านบอกอีกสองปีครึ่งถึงจะมาอีก
เหรอ อีกสองปีครึ่งเชียวพี่ๆถึงจะมา
ใครบอกเรา
อ๋อ ท่านบอก
อ๋อ ท่านบอก
ท่านบอกว่าอีกสองปีครึ่งถึงจะมา <laughs> งั้นให้คนมาบ่อยๆเนี่ยรวยๆเนาะ
อืม
เนาะ
อืม
เอาสักกี่สิบล้านดี
ห้าร้อยล้านดีค่ะ
โอ้โห สมพรปากห้าร้อยล้าน จะเอามาจากตรงไหนเนี่ย ที่ก็พร้อม ที่ก็ไม่ราคาไม่ถึง <laughs> ขอแค่ห้าสิบลดลงมาคือห้าสิบล้านพอ
นี่มะม่วงอ่ะ
ที่มะม่วง ที่มะม่วงก็ยังไม่ได้ขายเลยยกให้หญิงแอร์กับชายอาร์มไปแล้ว
เหรอ
เออ ยกให้เขาไปแล้ว เนาะ
อ่าไอไอแล้วไม่สบายแล้วผสมพิษเป็นหวัด
น้อง อืม เป็นหวัดปะ
อากาศมันชื้นไง
อืม
ต้องกลับเข้าบ้านแล้วมั้งไม่งั้นเดี๋ยวไม่
โอเย็น
เออเนาะอ้าว
สบาย
ฝากอะไรถึงคนโคกตูม
ขอความระลึกที่คิดถึงมากที่สุด
อ่า
เอ๊
แต่ละคนแต่ละคนไป ขอให้มีความสุขความเจริญทุกทุกๆท่าน
อ่า
ทุกทุกๆท่าน
อ่า อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ
อ่า。